สวัสดีจ้า วันนี้ออกมาซื้อของดู วันนี้แดดมาก แดดดีมาก แดดดีมื้อนี้ มาซื้อของอยู่คูป ที่อีกาห้างซื้อของซุมื้อ อยู่เรื่อยมาเรื่อยๆมื้อนี้แดดออกหิมะออก หิมะหมดแล้ว คนในเมือง เขาเจ้าดูดฝุ่น ดูดฝุ่นดูดขี้ หินแห่ออกจากหนทางแล้ว น้ำแข็งบ่มีแล้ว หมดแล้ว แดดดีคักมื้อนี้ อู้แนมไปเห็น แนมไปเห็นห้าง ซื้อของกินของใช้ นี่แดดแอมแซมฮ้อนพร้อม คนออกมาย่างแตกแซวๆ บ่ย้านโรคจักเม็ด บอกว่าให้ทิ้งระยะห่างกันเพิ่นว่าดอก แต่บ่พากันปิดปากปิดหยังเด้ ออกมาย่างแฮ่งแดดแฮ่งย่างหลาย ว่าแต่เห็นแดดแตกโคบๆออกมาแล้ว แดดแดด อันนั้น ลงหนังสือพิมพ์ นั่นทัดกันแฟนลงหนังสือพิมพ์ ในหางอีกา พากันออกมาย่างเล่นแตกแซวๆแล้ว เขาจะออกมานั่งทางนอกแตกคุมบึมแล้ว เห็นแดดหน่อยแน่ก็บ่ได้ บ้านเฮาละย้านแดดบ้านเขาเรามักแดดคักนั่งเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงก็เซย ผักหญ้าว่าแต่เบิ่งแหน่ ว่าแต่ ว่าแต่แดด ว่าแต่หิมะหมดหญ้าก็ป่งพะเลาะพะแนะขึ้นมาผักแนวอยู่แนวกิน เดี๋ยวอีกอาทิตย์หน้าสิพาไปเก็บผัก เก็บผักหุ่มบ้านเฮาบ้านเขาผักหุ่มบ้านเขา ลวกแซ่บคือกันล่ะ กับบ้านเฮามีผักขี้เหล็กพร้อม มีผักขี้เหล็ก มีผักขี้เหล็ก มีผักกูด มีผัก อ่าผักอิหยังก็เพิ่นว่าเอิ้นผักกัน ผัก ผักหนังยืดผักหนังยืดผัก เอ็นยืดอิหยังนี่ล่ะ นั่นก็แกงอ่อมแซ่บ แกงอ่อมแซ่บแกงสิ อ่อมใส่นั่นผักหลายอย่างมีผักหุ่ม มีผักหุ่มมีผักหนอก มีผักขี้เหล็ก มีผักกันจอง หลายอย่าง เดี๋ยวอีกอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ย เริ่มสิขึ้นแล้วบ่ได้ย่างไปฟังทางแม่น้ำ คันน้ำแข็งมันหมด มันสิขึ้นเร็ว เพราะตอนนี้เนี่ยมันขึ้นเห็นบ่นี่ขึ้นแล้วเนี่ย ขึ้นแล้วเนี่ย ว่าตอนน้ำแข็ง ว่าตอนน้ำแข็งหมดเก่าแล้ว เริ่มได้ใจเพิ่น แตกพ่อแม่พ่อแม่ขึ้นมา เร็ว ว่าพอเดือนเขียวถีบ หมด เขาเร็วเขาเร็วนำ เขาเร็วเขาเร็วนำเวลา เขาฝ่าวมาเห็นแดด ฝ่าวมาเห็นแดดแล้วก็ฝ่าวเห็นหิมะ แล้วก็นอน เห็น เริ่มเห็นมาแล้วก็นอน เบิ่ง เบิ่งสิพามาเบิ่งต้น เบิ่ง หิมะเฮาก็หมด ขึ้นแล้วเนี่ย พลอพแลขึ้นมาแล้ว เบิ่ง พุ่นน่ะ ดอกมันขึ้น ดอกมันขึ้นน่ะกำลังอันว่าแม่นอันนั้นดอกมันเนี่ยดอกเหลืองๆน่ะกำลังเริ่มสิขึ้นโป่งใบโป่งดอกขึ้นมา อืม นี่เบิ่ง กำลังงอกขึ้นมาเต็มไปหมด ว่าแต่หมด ว่าว่าแต่หมดน้ำแข็ง มันก็เตรียมตัวสิขึ้นเลย นี่เบิ่งงามคือหยังนี่ ธรรมชาติเขาเฮ็ดมามา สุดยอด นี่ เบิ่งพลอนพแล่นขึ้นมานี่ นี่ นั่น ขึ้นเตรียมตัวขึ้นแล้ว นี่ผักหอมบัวผักหอมบัวอยู่สองเหงากำลังสิขึ้นคือกันนี่ นี่ผักหอมบัวนี่ ผักหอมบัวผักหอมบัวเขาเจ้าปลูกไว้มันสิขึ้นเดี๋ยวเบิ่ง อันต้นบักยม ต้นบักยมนะกำลังสิขึ้นกำลังปลงใบปนอพิแลต้นบักยม นี่ งามคัก กำลังขึ้น เดี๋ยวสิพามือรุ่นๆสิพาไปย่างขับฟังฟังแม่น้ำมันสิขึ้น อันผักหนอก ผักหนอกผักกันผักบุ้ง ผักบุ้ง ผักกูด หลายคักทั้งนั้น พากันกินน้ำกับบ่หวาดบ่ไหว ส่วนมากก็สิเก็บมาใส่ลวกแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ถ้ากินหน้านี่ละ หน้าหนาวหน้าหิมะลง พากินเก็บหอเก็บเห็ดคือกันค่ะ ก็สิพากัน เก็บไว้ ถ้ากิน ยามหนาวหนาวยามบ่มี ก็เอามากิน เท่านี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางแม่น้ำไปเบิ่งผักกูด ไปเบิ่งผักกูดกับผักหนอก กับผักกันนั่นกำลังเบิ่งเด้อเดี๋ยวท่านได้ปลงง่ายดอกผักกัน อีกจักสองสามอาทิตย์พุ่นล่ะค่อยสิปลงอัน ผักกัน ผักกระเดา กับผักกันกับผัก เขาเอิ้นผักกันผักบุ้ง เท่านี้เนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้ะเดี๋ยวมื้อไหล แดดออกจากอาทิตย์พาไปเบิ่ง จ้าจ้าสวัสดีจ้า